สวัสดีค่ะสวัสดีเพื่อนๆนะคะก็มาพบกับเจ๊หวานซอยก้ากันอีกแล้วนะคลิปนี้ก็ยังจะเป็นคลิปแนวทางหวยหุ้นมัดรวมก่อนนะคะเดี๋ยวสูตรจะทยอยลงให้อีกทีหนึ่งเนาะ,ะมาดูก่อนนะคะของวันที่31อพฤษภาคมเมื่อวานนี้นะคะให้4กับ8ไปรูดบนล่างนะคะ4กับ8ไปรูดบนล่างผลลัเซียออก174กับ75นะคะตัวนี้ก็จะเข้าเลข4นะแล้วก็เข้าตัวจอดด้วย4 7 7 4เนาะ อ่ผลอังกษิษออก7 6 6กับ60ผลเยอรมันออก83563นะหลุดไป2รัดนะเมื่อวานนี้รลุดไป2รัดนะคะก็มาดูสำหรับวันนี้นะคะวันที่1มิถุนายน2565นะคะเริ่มต้นเดือนใหม่เนาะใครที่ถูกเลขรัฐบาลไทยก็ยินดีด้วยนะคะยินดีมากๆนะสำหรับเจ้วันนี้ไม่ถูกนะคะเดี๋ยวจับยี่เดี๋ยวไปจับยี่กีกันต่อนะ ไม่ดูหวยไทยไม่เป็นไรนะงวดน้ายัางมีอีกนะ16มิถุนายนสําหรับใครที่อยากจะได้แนวทางต่างๆนะก็สามารถเข้าร่วมกลุ่มกันได้นะเข้าฟรีนะไม่มีค่าใช้ใจ่ายใดๆอยู่ได้ตลอดชีพนะคะพอใจออกค่อยออกเนาะสำหรับวันนี้นะเจ๊ให้5กับ2แลละกันเนาะลูดบนล่าง5 2นะคะซื้อในเว็บได้บาทละ90บาทนะเพราะฉะนั้นลูดตัวก็ยังได้กําไรอยู่นะคะอ่ะเลขหานะคะวันนี้ เน้นเลขหนะ้เนาะเน้นเลขห้าวันนี้มาดูตัวจออค่ะห้าหนึ่งห้าี่ห้าหห้าแนะสองหนึ่งสองสี่หปดนะคะใครชอบก็ตามกันได้ใครไม่ชอบก็ค่อยตามวันอื่นละกันนะคะมาดู3าตัวเผื่อรุ้นนะ9ก้าห้าหนึ่งเกห้าสี้าห้าแนะคะเลขเก้ามาเต็มนะคะจะเต็มไปเลยใครที่ชอบก็ตามเบาๆพอนะ,ะวันนี้เผื่อหลุดอีกสักหนึ่งลัดนะวันนี้อาจจะเข้าสัก สองรัดเนาะหรือว่าเบงดีหน่อยก็เข้าทั้งสามรัดไปเลยนะคะโอเคเนาะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ